สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำการยำหัวไชโป๊กันนะคะ นี่ หัวไชโป๊หรือเขาเรียกอีกอย่างหนึ่งอะไรอะ <laughs> แต่บ้านเราเรียกหัวไชโป๊นะ มีมะนาว หอมแดง หอมแขกนะคะ พริกสด ตะไคร้ แล้วก็เตรียม เติมน้ำปลาเติมอะไรลงไป มะนาวเราก็จะบีบสดๆเลยนะคะ มะนาวก็บีบสดๆกันเลย เมนูตอนวัยเด็กนะเนี่ย ใส่ทุกอย่างลงไป เนาะ อนุญาตใช้มือเนาะทานเอง ขออนุญาตใช้มือ นี่นะคะ ยำหัวไชโป๊ ถ้าเป็นอยู่ตามร้านข้าวต้มอ่ะ เขาก็จะต้องกินกับข้าวต้มกุ้ย หรืออะไร แต่ของเรา ข้าวสวยก็กินได้ ข้าวสวยร้อนๆก็กินได้ เนี่ยเมนูในวัยเด็กนะคะ ตายายชอบทำให้กิน เนี่ยง่ายๆ แค่นี้เอง เสร็จเรียบร้อย คลุกเคล้าให้เข้ากัน ถ้าอยากให้สวยก็ เนี่ยแค่นี้ก็ใช้ได้แล้ว แค่นี้ก็ใช้ได้แล้ว เตรียมใส่จานพร้อมเสิร์ฟ เทคนิคก็ไม่ได้มีอะไรก็เขามากมายเลยเนาะ เพราะว่าทำเองถ่ายเองหมดทุกอย่าง มันมันไม่สวยยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว เมนูง่ายๆ ยำหัวไชโป๊ นี่นะคะ ยำหัวไชโป๊ของเรา หอมตะไคร้ หอมแดง แล้วก็พริก พริกขี้หนูสวนของเรานะ หอมมากเลย แล้วก็ปรุงรสด้วยมะนาวน้ำปลา ผงปรุงรสนะคะ เสร็จพร้อมเสิร์ฟค่ะ ใครชอบทานกับข้าวต้มก็ทานได้ จะคล้ายๆกันกับ มีอีกหนึ่งเมนูก็คือยำไข่เค็มก็จะยำคล้ายๆกันนี่แหละค่ะ นี่ก็กินกับข้าวต้มได้ กินข้าวสวยได้ อร่อยนะจ๊ะ ขอบอกเมนูในตำนาน เมนูหลายๆบ้านที่เคยทานในวัยเด็กนะ แต่มุงสิงชอบมากเลยนะ เมื่อก่อนนี้ตายาย ทำให้กิน อร่อยอร่อยนะคะ มาทานด้วยกันนะคะ เมนูง่ายๆ สไตล์บ้านๆ บ้านสาวเมืองสิงห์นะคะ เมนูยำหัวไชโป๊ค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ